เราจะมาดูแฮนด์นะครับ เดี๋ยวให้ เป็นตัวโชว์นะครับ นี่มีอยู่แฮนด์ เอ็ม เอส เอ็กซ์ นะครับ แดก วี หนึ่ง แล้วก็ วี สอง นะครับ แดก วี หนึ่ง วี สอง อ่ะ <laughs> เดี๋ยวนะครับ อ่า
ยังนี่
นี่ นี่อยู่นี่พี่
ข้างล่างนี่
ข้างล่างเนี่ยครับ มีอยู่สี่ห้าตัว
สี่ตัว
ใช่ครับ
ถ้าเป็นสีน้ำเงินมันจะสูงขึ้นมาหน่อยนะ
ก็
อันนี้มันจะเตี้ย
มันตามทรงพี่ ใช่ แล้ว
แล้วไอ้ที่ผมซื้อมามันมันจะใส่ได้ไหมมันจะปิดได้ไหม
ซื้ออะไรไป
ไอ้ที่มัน
ตุ๊กตาไม่ได้ ตัวนั้นมันจะเป็นใส่แฮนด์เดิม เป็นพวกสองใส่แฮนด์เดิม เพราะพวกนี้จะไม่ต้องใส่ตุ๊กตา แต่ถ้าพี่ใส่ก็น่าจะนูนขึ้น แล้วก็น่าจะได้
นนไม่ใช่ปัญหาแต่อยากใส่
ก็ใส่ น่าจะได้วะลองเอาปุ๊บแล้วเอาตุ๊กตาทับไปแล้วพี่ก็ร้อยน็อตไป น่าจะได้ ได้ ผมว่าได้
เมื่อกี้รถสีอะไรวะ
แดง
สีน้ำเงิน
สีเอ้ยเอาสีแดงดีกว่าตัดหน่อย
นะ ถ้าสีแดงน่าจะได้ ลองดูเลยพี่ ไหนลองดู
แต่เสียดายแฮนด์รถผมก็ไม่มีเหมือนเดิม ไม่หวังแล้ว ตั้งแต่
นี่ครับ
อาร์มแล้วไม่หวังแล้ว
<laughs> ว่างมาเที่ยวได้ครับ เดี๋ยวกำลังจัดของนะโห มาวันจัดของผมรื้อของพอดีเลย ปกติไม่อยู่อะเนี่ย
นั่นแหละ
<laughs> ดวงดีวันนี้
ตอนตอนแรกเอามอเตอร์ไซค์มาแล้วเรามาไม่ถึง
<laughs> ได้ครับ
ตีตัวกลับเลย